เราไม่มีหลักเราไม่มีหลักหนึ่งเราไม่มีเพื่อน
ครับ
สองเราไม่ได้อยู่กับญาติพี่น้องเราไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่เราห่างพ่อห่างแม่เราก็เป็นปกติ
อืม
เราก็ต้องการดิ้นรนไปเรื่อยๆเหมือนไม่มีหลักไม่มีแหล่ง
ครับ
แล้วก็สามารถได้ไปพบได้โอกาสนี้ได้ไปพบกับครูบาอาจารย์
อืม
อ่าโดยที่เราชื่นชอบ
ครับ
อ่าครูบาอาจารย์ก็พาไปที่รู้จักพระธุดงค์ท่านก็พาไปแล้วไม่ใช่เราไปคนเดียว
ครับ
อ่าถ้าไปคนเดียวก็คงจะไม่รู้จักเพราะว่าท่านก็พาเราไปแล้วก็ได้ข้ามฝั่ง
อืม ครับ
สมัยก่อนมันข้ามฝั่งเรามันข้ามไม่ยากนั่งเรือข้ามไปก็สบาย
อืม
ทุกวันนี้มันต้องมีดังมีด่านมันไปเขมรมันต้องมีด่านเราก็ไม่ได้เข้าไปเขาก็พาเราลัดลัดลัดไปเราเป็นเด็กอย่างนี้แหละแล้วมา
พระ พระอาจารย์ได้วิชาอะไรมาบ้างฮะที่พระอาจารย์ทำอยู่ในทุกวันนี้ที่ทำให้กับลูกศิษย์ลูกหา
อ๋อเรื่องวิชาคาถาอาคมที่โปรดคณะศรัทธาญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาก็คือ
สวัสดีครับพบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับผมได้มีโอกาสพูดคุยกับหลวงปู่แก้ว คัมภีโร พระเกจิอาจารย์ชื่อดังของจังหวัดร้อยเอ็ดท่านเมตตาให้สัมภาษณ์หลากหลายประเด็นรวมถึงประวัติความเป็นมาของท่านด้วยนะครับผมมีบทสัมภาษณ์บทนี้ไปติดตามกันดูครับปัจจุบันนะครับคำว่าหลวงปู่เณรนะหลวงพ่อเณร
ครับ
เวลาที่ลงไปจะโดนวิพากษ์วิจารณ์กันมากมาย
ครับ
แล้วก็จะมีคนไปแสดงความคิดเห็น
ครับ
อายุยังไม่เท่าไหร่เป็นหลวงหลวงปู่
อ่าฮะ
แล้วอะไรแบบเนี้ยนะพระอาจารย์ตรงแล้วแล้วมันมีเรื่องราวเสียหายของของพระพระบางรูปนะฮะ
ครับ อ๋อ ครับอ่าฮะ
แล้วก็จะมีการพูดในสื่อแบบเนี้ยพระอาจารย์ได้ยินแบบนี้พระอาจารย์คิดยังไงฮะ
อันนี้อาตมาว่ามันเป็นนานาจิตตังนะ
อืม
อ่านานาจิตตังของบุคคลเขาจะว่ายังไงเขาจะสรรเสริญกับเรื่องของเขาเขาจะว่านินทากับเรื่องของเขา
อืม
อ่าเราก็ถือว่าเราทำดีของเราอยู่แล้ว
ครับ
ขนาดเราพูดกับพูดนะตัวเราเองขนาดลิ้นอยู่ในปากของเราเรายัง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 กัดเลย
อ๋อ
อ่าแต่ว่าเราจะไปห้ามให้คนไม่ไม่วิพากษ์ไม่วิจารณ์มันเป็นไปไม่ได้หรอกอันนี้มันเป็นในสังคมอยู่แล้ว
ครับ โอ
สังคม้ในโลกอยู่แล้ว
อันนี้ต้องยอมรับให้ได้
อ้าวยอมรับต้องยอมรับถ้าคนไม่ยอมรับในจุดตรงนี้ก็คงไม่ได้อยู่ในสังคม
ครับอืม อืม
เขาคงไม่ได้ต้องมาออกสื่อคนจะออกสื่อได้คือคุณต้องต้อง
ต้องโปร่งใส
ต้องต้องโปร่งใสละ
อืมนะ
อ่าคนต้องต้องทำใจละมันมีทั้งเยินยอมีทั้งนินทามีทั้งว่าร้าย
ครับ อ่า อ่าฮะ อ่าฮะ
คนเราเนี่ยอาตมาเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครดีเกินกัน
ครับ
และไม่มีใครชั่วเกินกัน
ครับ
อ่าดีกับชั่วมันของคู่กัน
อืม ครับ
เหมือนว่าเหมือนสว่างและกับมืดเป็นของคู่กันมีสรรเสริญก็ต้องมีนินทาเป็นของธรรมดาปกติของมนุษย์
ครับ อืม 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 ทำไมเขาเรียกพระอาจารย์ว่าหลวงปู่เณรแก้วฮะ
อันนี้การเรียกของอาตมาเนี่ย
อืม
อาตมาเนี่ยขนาดยังไม่ได้บวชนะเขาก็เรียกหลวงปู่
ครับ อ้าว
เพราะว่าตอนนั้นที่อาตมาอายุเจ็ดปีแปดปีอาตมาเป็นร่างทรงเป็นร่างทรงของปู่ฤาษีเขาก็เรียกหลวงปู่
ครับ อ๋อฮะฮะฮะ
หลวงปู่หลวงปู่แล้วปู่ฤาษีหลวงปู่ฤาษี
ครับ
เขาก็เรียกของเขามาตามปกติของเขาจนถึงว่าอาตมามาบวช
ครับ อืม
อาตมามาบวชทีนี้บวชเนน
ครับ
เขาก็เรียกว่าหลวงปู่เนน
ครับ
อ่าหลวงปู่เนนหลวงปู่เนน
ครับ
อ่าหลวงปู่เนนไปมาไปมาเรียกมาทีนี้เราก็มามาบวชพระ
ครับ
อ่ามาบวชพระมาบวชพระ มาบวชพระเขา ครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ท่านตั้งให้เราคัมภีโร
อืม
อ่าเขาก็บวชหลวงปู่เนนคัมภีโรบางคำมันก็ไม่ไปมันไม่อัตคำอย่างเดียวมันไม่ไปไม่ไม่ไม่ไปพีโร
ครับ อ๋อ
อาตมาก็เลยว่าเอาอย่างนี้
<laughs> หลวงปู่เนน
อ่า
นะคำอย่างเดียวไม่ไปคัมภีโร
อ่า มันไปอย่างนั้น
<laughs> มันไปอย่างนั้นอ๋อ
อ่าแต่อาตมาก็เลยให้มาตั้งใหม่บอกว่าเอาอย่างนี้เรียกชื่อเล่นของอาตมาด้วย
อ่ะฮะ
อาตมาชื่อเล่นชื่อว่าแก้ว
แก้วอ๋อฮะ
อ่า อ่าชื่อเล่นคือเรียกว่าแก้วพ่อแม่ตั้งให้มาชื่อว่าแก้ว
อ๋ออ๋อ
อ่าก็เรียกว่าเอาหลวงปู่เณรแก้วไป
อ๋อ อ๋อนะฮะ
อ่า หลวงปู่เณรแก้ว
จะได้จะได้เข้าใจไปอย่างนั้น
คำว่าหลวงปู่คำบางคนเขาก็มาถามนะ
อ่ะฮะ
อ่าแล้วเรียกอาจารย์ได้ไหมเอา
เออเออ
คุณอยากเรียกอะไรก็เรื่องของคุณคุณอยากเรียกหลวงปู่ก็เรื่องของคุณอันนี้มัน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 อาตมาก็ไม่ได้ว่าไปให้ทุกคนเรียกหลวงปู่แต่ว่าถามว่าชื่อว่าหลวงพ่อหลวงพ่อแก้วคนไม่เข้าใจ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
อ่ะคนไม่เข้าใจก็ไม่รู้ว่ายังไงเอ้าเราก็ต้อง
อืม
ปากต่อปากมันเลยพูดเลยติดปาก
อืม ครับ
ติดปากก็เรียกว่าหลวงปู่เณรแก้วหลวงปู่เณรแก้วเท่าทุกวันนี้
ครับตอนนี้เนี่ยลูกศิษย์ลูกหามาหาพระอาจารย์เขามาให้พระอาจารย์ทำอะไรให้มั่งครับ
ก็ส่วนมากเขาก็จะมาให้สะเดาะเคราะห์มาเสริมเสริมเสริมชะตาเสริมราศี
ครับ ครับ
อ่ามาลงนะ
อืม
สาริกาปากดีมากอย่างนี้น่ะแต่เรื่องสักเลยไม่ไม่ไม่สักมีลูกศิษย์สัก
ครับครับแล้ว ไม่สัก ลูกศิษย์สักแล้วแล้วพระอาจารย์กำกับให้
ก็จะ กำกับให้ครั้งหนึ่ง
นะแล้วเห็นว่าเขามีเอ่อขึ้นบ้านใหม่นะจะตั้งศาลหรือศาลพระอาจารย์ก็ทำให้เขาด้วยเหรอฮะ
ครับ ก็ทำแต่บางอย่างเราเป็นสัมมณสารูปอ่าเช่นศาลเนี่ยเรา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 ทำถามว่าเราทำเป็นไหมทำเป็น
ครับ ครับ
เรื่องทำไปประกอบพิธีกรรมเนี่ยเราศึกษามาพอสมควรแล้ว
ครับ
เรื่องตั้งศาลถอนศาลหรือศาล
อืม
แล้วก็เชิญศาลเราก็ทำเป็นแต่ว่าเราก็จะทำเป็นแค่ว่าตอนเขายกศาลเราก็จะไปเป็นประธานสงฆ์คือเราแค่ไปสวดชยันโต
ครับ อ๋อเป็นประธานสงฆ์เท่านั้น
อ่าแต่ว่าผู้ที่จะเชิญเราก็มีลูกศิษย์ของเราเราสอนให้รู้แล้วเป็นฆราวาส
อ๋อฮะฮะ
อ่าแล้วก็เป็นฆราวาสเราเราก็มีสิทธิ์ฝ่ายฝ่ายฆราวาสในประกอบพิธีนี้ให้เราเราก็จะบอกว่าเอาตัวนี้ขึ้นเอาตัวนี้ทำทำตัวนี้
อืม ครับ อ๋อเท่ากับเราเป็นเจ้าพิธีผู้กำกับ
อ่า อ่าเจ้าพิธีผู้กำกับ
นะ ฮะนะโอ้วันนี้นะครับ วันนี้ได้รับความเมตตานะฮะจากนะหลวงปู่เณรแก้วนะครับนี่ฮะท่านเมตตาพูดคุยนะจริงๆเนี่ยเราอยากจะพูดคุยให้เยอะกว่านี้นะครับมีโอกาสเดี๋ยวผมจะไปพูดคุยที่วัดวันนี้เดี๋ยวให้หลวงปู่ นะครับให้พรนะกับแฟนรายการนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับหลวงปู่ฮะ นะหลวงปู่เณรแก้วปัจจุบันอยู่วัด
ปัจจุบันในอาตมาเนี่ยที่เขารู้ในนามของอาตมาในคณะสงฆ์ก็คือพระครูคัมภีร์อุดมคุณ
ครับ
วัดอุดมไพศาลตำบลรอบเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดและเป็นประธานสงฆ์ที่พักสงฆ์อุทยานปทุมนาคราชวังนาคินสากิจนครบ้านบัวป่าตำบลคูเมืองอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ ครับ ครับนะขอพรฮะ
อ่าก็ในสุดท้ายนี้ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเทพเบื้องบนเทวดาเบื้องล่างมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์รัตนตรัยทั้งสามมีพระเสื้อเมืองพระทรงเมืองพระสยามเทวาธิราชจงมาอำนวยอวยชัยคณะศรัทธาและมูลศรัทธาจงประสบแต่โชคลาภทรัพย์สินเงินทองข้าวของไหลมาเทมาเหลืออยู่เหลือกินเหลือกินเหลือใช้เหลือใช้เหลือจ่ายตกน้ำอย่าได้ไหลตกไฟอย่าได้ไหม้ตกแห่งหนละตำบลใดขึ้นชื่อว่าความขัดสนขึ้นชื่อว่าความลำบากขึ้นชื่อว่าความทุกข์ยากขึ้นชื่อว่าความยากจนอย่าได้เกิดมีขอให้มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลบริบูรณ์พูนผลบริบูรณ์พูนสุขพ้นทุกข์ทั้งปวงจะทำมาค้าขายธุรกิจการงานราชการใดๆก็ขอให้จงเป็นผลสำเร็จชัยโยชัยยะชัยยะชัยยาจงรับพรแล้วจงนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัยนิราชสัพพะเคราะห์ตัวใดๆขอให้กลับกลายเป็นดีเคราะห์ปีให้เคลื่อนเคราะห์เดือนให้คลายเคราะห์วันให้หายเหมือนน้ำดับไฟตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินเจริญพร
สาธุครับ ท่านอยู่กับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับวันนี้แม่นะครับท่านคุ้มมากได้รับความเมตตาจากหลวงตาขึมแล้วก็ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่เณรแก้ววันนี้ไม่ได้นัดหมายแต่ มีโอกาสมาเจอท่านโดยบังเอิญก็เลยสัมภาษณ์พูดคุยวันนี้ได้สาระเยอะแยะมากมายท่านสามารถจะติดตามรายการได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาโดยประมาณจนถึงเที่ยงแล้วก็ยามค่ำคืนหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มเจอกันทางเพจหนังสือพิมพ์ Kampeenews แล้วจะดูย้อนหลังได้ใน YouTube นะครับคลิปนี้ผมจะให้ท่านติดตามใน YouTube ด้วยนะครับไปติดตามใน YouTube กันได้วันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับกราบลาไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ